ครับสวัสดีครับก็ในแนวทางการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ นะครับก็จะมีการนะครับจัดการเรียนการสอนตามนะครับนโยบายการจัดการศึกษานะครับที่ได้กำหนดของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับตามแนวทางที่กำหนดก็คือณตอนนี้นะครับก็สถานการณ์เนี่ยได้มีการผ่อนคลายนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการและเงื่อนไขในการเปิดสถานศึกษารวมถึงนะครับของเงื่อนไขนะครับของคณะกรรมการ ป้องกันโรคติดต่อของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับในส่วนตรงนี้นะครับณวันที่ 1 พฤศจิกายนเนี่ยโรงเรียนก็ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ไปก่อนนะครับเพราะว่าในหลักเกณฑ์เงื่อนไขเนี่ยเพิ่งประกาศในวันนี้นะครับส่วนแนวทางต่อไปของทางโรงเรียนก็คือจะไปทบทวนนะครับในมาตรการที่ส่วนกลางได้กำหนดนะครับในการเปิดเรียนซึ่งณตอนนี้นะครับจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ปรับจากพื้นที่สีแดงเข้มเป็นพื้นที่สีแดงนะครับเราก็มีโอกาสที่จะนะครับได้มีการ ให้นักเรียนนะครับได้มาเรียนที่โรงเรียนนะครับแต่ก็จะปรับตามมาตรการที่เหมาะสมเช่นอาจจะมีการสลับวันเรียนหรือมีการแบ่งกลุ่มนักเรียนนะครับโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน เป็นหลักสูงสุดนะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ถ้านะครับมีการ ปรับเปลี่ยนนะครับทางโรงเรียนก็จะแจ้งประชาสัมพันธ์ผ่านทางกลุ่มไลน์นะครับห้องเรียนและเพจประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนนะครับคุณครูทุกคนนะครับในการสอนออนไลน์เนี่ยมีความพร้อมด้วยประสบการณ์ที่เราได้จัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์มา1ภาคเรียนนะครับคุณครูก็มีการปรับและก็มีการพัฒนาในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้สื่อเทคโนโลยีนะครับรวมถึงเทคนิคการจัดการเรียนการสอนในส่วนนี้นะครับทางโรงเรียนเนี่ยได้ถือว่ามีการปรับมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์นะครับรวมถึงในช่วงนี้นะครับวันที่ 1 เป็นต้นไปเราก็มีการปรับตารางสอนให้กับนักเรียนให้สอดคล้องและให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนสูงสุดนะครับ ครับก็ขออนุญาตนำเรียนผู้ปกครองทุกท่านให้ทราบนะครับในการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์เนี่ยก็นะครับทางโรงเรียนเนี่ยเข้าใจถึงความจำเป็นแล้วก็เข้าใจถึงผู้ปกครองทุกท่านนะครับในความพร้อมรวมถึงสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์ที่เป็นภาวะจำกัดนะครับดังนั้นผู้ปกครองไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเรียนของนักเรียนเลยนะครับเพราะว่าโรงเรียนก็ปฏิบัติตามแนวทางการยืดหยุ่นในการจัดการเรียนการสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการนับเวลาเรียนการวัดผลประเมินผลนะครับในส่วนนี้เราก็ปรับนะครับตามความเหมาะสมตามความพร้อมของผู้ปกครองนะครับเดี๋ยวถ้าเรามีการเปิดเรียนออนไซต์เรียนที่โรงเรียนปกติเนี่ยทางโรงเรียนก็จะนะครับมีการสอนซ่อมแล้วเสริมให้กับนักเรียนเนี่ยให้นักเรียนได้รับความรู้และเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
พูดง่ายๆว่ามีความเชื่อมั่น ต่อการเรียนการสอนเนาะ
ครับผมครับก็เราก็ต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายผู้ปกครองด้วยและโรงเรียนด้วยเพราะสถานการณ์เป็นสถานการณ์ที่เป็นข้อจำกัดและจำเป็นจริงๆนะครับแต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นโรงเรียนก็จะมีการปรับนะครับแล้วก็มีการพัฒนาให้กับนักเรียนเนี่ยให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ
หนังสือมีทั้งหมด 8 อาการนะคะครูปุ้ยทำตัวอย่างให้ดู
แต่ถ้าเกิดว่า werewolf คำว่า werewolf เป็นหมาป่าครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์ครึ่งคืนถ้าเกิดว่าเห็นแสงจันทร์ที่มันทำไมสว่างจ้าใช่ไหมคะพระจันทร์เต็มเป็นหมาป่าเต็มตัวเลยนะคะอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์วันฮาโลวีนมีสัญลักษณ์เยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็น
ของเธอนะคะครูปุ้ยเปรียบในนะคะในหน้า 95 นะคะในหน้า 95 ในหนังสือเรียนของเธอ
พ่อมดแม่มดเป็นหมาป่า มีฟ้า
แบบบันทึกอะไรต่างๆพร้อมหรือยังพร้อมก็
สวัสดีครับผม
ครับในรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์เรา ในฐานะครูรับผิดชอบนี้ทำอย่างไรบ้างครับมีขั้นตอนสอนอย่างไร
ก็ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับทางโรงเรียนก็จะมีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์นะครับซึ่งผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับก็จะมีประจำห้องด้านบนอาคารนะครับทั้งหมด6ห้องก็จะมีตั้งแต่ระดับชั้นป .1 ถึงระดับชั้นป .6 ครับผม
ในเรื่องของใบงานนี่นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ on hand นะครับสำหรับที่เด็กนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีนะครับเราก็จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถมารับใบงานนะครับได้ที่จุดรับแบบฝึกการเรียนรู้นะครับได้จากที่โรงเรียนนะครับ ตามกลุ่มสาระเลยครับก็จะคือชั้นป .1 ก็จะเป็น คณิตศาสตร์ภาษาไทยตามครบ8กลุ่มสาระเลยครับ ครับผมแล้วก็จะนอกจากนี้ก็จะเป็นทางด้าน on air on demand นะครับก็จะมี YouTube นะครับเรียนจาก YouTube หรือว่าเรียนจาก DLTV นะครับก็เสริมให้กับนักเรียนด้วยนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ได้อย่างเต็มที่นะครับและเต็มตามศักยภาพของนักเรียนนะครับ
ครับในส่วนของโรงเรียนเทศบาลเรามีมาตรการ สำหรับ ผู้ที่มาเรียนยังไงบ้างครับ
ก็นะคะโรงเรียนนะคะของเรานะคะก็จะมีอ่างล้างมือนะคะที่เหมาะแล้วก็ พอสำหรับนักเรียนทุกคนนะคะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะเราก็จะมีจุดคัดกรองนะคะมีทั้งเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะเครื่องวัดอุณหภูมินะคะและเมื่อถ้าเกิดมีคนภายนอกเข้ามานะคะเราก็จะมีไทยชนะให้สแกนนะคะแล้วก็ลงชื่อเข้าสถานศึกษานะคะเรามีเจลบริการทุกจุดเลยค่ะ
ความพร้อมระดับไหนแล้วครับ
ตอนนี้นะคะเราได้ทำการประเมินไปแล้วนะคะ ก็ได้แบบประเมินก็คือเป็นสีเขียวนะคะก็คือสามารถเปิดสถานศึกษาได้ค่ะ